ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะตัวทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 common rail นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวใหม่ก็คือตัว V3 นะฮะ vacuum 3ตัว อันนี้ก็จะมีตัวท่อออยข้างบนนะฮะ ลูกค้าแจ้งน้ำหายนะครับ หลักๆเลย ตัวนี้เวลารั่วนะจะรั่วในนี่ตัวนี้รั่ว เบิกใหม่อยู่ประมาณ 13,000 นะฮะ 12,000 13,000 อันนี้รั่วนะเนี่ย ตรงนี้รั่ว น้ำหาย เดี๋ยวดูคราบน้ำนะไหลออกมาเข้าไปที่หัวหมูเกียร์
เอากระป๋องกระป๋องนี้เป็นตัวอะไรตัวกันน้ำ
ร้อย มาดูนะ น้ำมันรั่วเข้าไปผสมออกไปทางอากาศปกติท่อนี้จะมีอากาศนะดูน้ำออกมาเนี่ย น้ำรั่วในระบบแล้วก็ร้าว เปลี่ยนใหม่นะ
น้ำเต็มเลย
ใส่ตัวมือสอง น้ำมันจะเข้าไปในระบบอากาศนะฮะ แล้วก็ถึงหายโดยมองไม่เห็นแต่อันนี้มันออกนี่เห็นชัดเลยเห็นไหม เข้าไปในระบบอากาศหมุนเวียนเข้าไปออกไปทางท่ออากาศด้านหลังออกไปโทโบนะฮะ พัดลมต่อตรงไว้นะ เดี๋ยวสั่งเทส เช็คพัดลมนะ อ้าว ทำงานตัวเดียว ตัวนี้ไม่ทำงานแล้ว ลมเสียอันนี้ต่อตรงไว้พัดลมเสียแล้ว เดี๋ยวสลับ สลับตัวใหม่ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนพัดลมตัวหนึ่งนะ เปลี่ยน กระป๋องพักน้ำด้วยนะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็พัดลมตัวใหม่ กองดักหน้ากองดักน้ำหน้าหลังนะเปลี่ยนด้วย ลูกค้าสั่งเพิ่มนะ ทดสอบพัดลมนะ ความร้อนได้ที่นะถึงทำงานนี้รอบต่ำทำงานปกตินะครับ อุณหภูมิ 95 องศานะทำงาน ความร้อนที่หน้าปัดก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะ พัดลมทำงานปกติ ไม่ต้องไปต่อตรงนะไอ้ทำงานตาม step นี้เลย สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการน้ำหายนะน้ำหายหาไม่เจอว่าหายออกทางไหนนะ จากที่ตรวจเช็คก็คือ หายจากออยนะท่อออย ข้างบนนะรั่ว ตัวนี้ตัวจะเป็นตัว V2 V3 นะ รั่วจากด้านในนะ น้ำน่าจะเป็นสนิมเลยผุนะเข้าไปผสมกับมันออกไปทางอากาศหมดนะน้ำที่หายไปนะแล้วก็พัดลมนะลูกค้าต่อตรงไว้ ทำให้พัดลมไหม้ไปตัวหนึ่ง ทำการแก้ไขคืนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะจบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ